แต่พอหลุด 1,405 ก็จะเห็นการดีดขึ้นมาแรงๆไปเทสระดับ 1,415 ตอนนี้ติดอยู่ระดับ 1,415 วันนี้ดู มีแรงรับเข้ามาแต่ก็พอถึงจุดแนวต้านที่ 1,415 ก็มีการเทขายออกมาต้องดูข่าวว่าข่าวสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรที่สามารถที่จะทำให้ทองคำดีดตัวกลับขึ้นมาแต่สำหรับวันนี้เนี่ย ไม่มีข่าวอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญกับทองคำนะคะจะหลังจากตีหนึ่งยกเว้นข่าวตีหนึ่งคือ
อืม
รายงานเศรษฐกิจพื้นฐานของทางอเมริกาเฟซบุ๊กนะคะ
ครับ
ถ้ามีอะไรที่เป็น ลบกับเศรษฐกิจก็มีโอกาสที่จะทำให้ทองคำดีดกลับขึ้นไปถ้าผ่านแนวต้านที่ 1,420 เทสถัดไปอยู่ที่ 1,430 แล้วก็ 1,450 ค่ะ
นะครับเห็นว่ามีข่าวว่ารัสเซียอ้างว่าตรวจพบจรวด สองลูกนะฮะ ตกบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใกล้ชายฝั่งของซีเรียแล้วก็ระบุว่าอาจจะเป็นจรวดของสหรัฐที่ยิงตรวจสภาพอากาศนะครับ <coughs> ข่าวชิ้นนี้มีผลต่อราคาทองคำบ้างไหมครับคุณพวรรณ์ครับ
ก็อาจเป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้ทองคำเมื่อวานนี้สามารถดีดกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ 1,400 ได้อะค่ะแต่ก็สังเกตได้ว่า SPDR ก็ยังเป็นลบเป็นขายอยู่เมื่อวานนี้มีการขายจาก SPDR อีกประมาณ 1.8 ตันนะคะก็ยังมองว่านักลงทุนโดยทั่วไปถึงมีการดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่ครั้งที่แล้วไปเทส
ครับ
1,430 แล้วไม่ผ่านเนี่ยก็กลายเป็นว่าดีดกลับขึ้นมาเพื่อที่จะเทขายไปเป็นระยะสั้นก่อนจนกว่าทิศทางทองคำจะชัดเจนว่า
อืม
จะดีดตัวกลับขึ้นมาเป็น safe haven อีกครั้งหนึ่งถ้า สภาคองเกรสมีการอนุมัติให้ทางอเมริกาสามารถที่จะเข้าบุก ซีเรียได้อะค่ะ
ซีเรีย อ๋อนะครับก็เรียกว่าแต่ว่ารัสเซียก็ดูเหมือนจะงัดข้อกับโอบามานะครับเขาก็เลยบอกว่าให้จับตาเวทีประชุมกลุ่ม G20 ในสุดสัปดาห์นี้นะครับว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรตรงนี้จะมีผลกระทบต่อราคาทองต่อไปถึงช่วงปลายๆสัปดาห์เลยหรือเปล่าครับคุณประวันครับ
ก็มีโอกาสนะคะแต่วันพรุ่งนี้กับวันศุกร์เนี่ยมันจะมีข่าวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานของ ADP ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานหรือแม้กระทั่งวันศุกร์ซึ่งเป็นตัวเลข Non-Farm Payroll เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่ทองคำมีโอกาสแกว่งตัวค่อนข้างสูงเพราะการประมาณการของ
อืม
ADP เป็นการประมาณการที่เป็นปัจจัยบวกกับทองคำแต่ประมาณการของผู้ขอรับสวัสดิการงานเป็นปัจจัยลบกับทองคำเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะแกว่งตัวจะมีค่อนข้างเยอะส่วนNon Farm Payroll เมื่อเดือนที่แล้วการประกาศตัวออกมาเป็นลบกับทองคำก็ต้องดูค่ะว่าสัปดาห์นี้ผลจะออกมาเป็นยังไงทีนี้ G20 เนี่ยโดยองค์รวมก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องซีเรียเนี่ย ปัจจัยหลักที่จะมีการถกกันก็น่าจะเป็นเรื่องค่าของเงินแต่ถ้ามีการถกกันเรื่องซีเรียอีกก็คงจะ เชื่อว่ามีผลกับทองคำมากขึ้นนะคะ
นะครับแล้วก็ค่าเงินบาทดูเหมือนจะอ่อนตัวลงมามากนี่จะส่งผลให้ทองสูงขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนเลยค่ะทุกๆ10 สตางค์ของบาททำให้ ทองคำซึ่งถูก convert เป็นบาทเนี่ยมีการแข็งค่าหรืออ่อนค่า80 บาทต่อบาททองคำอะค่ะ
ก็เรียกว่า เงินบาทอ่อนลง10สตางค์ก็ทำให้ราคาทองสูงขึ้น80บาทเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะก็เป็นอานิสงส์ของคนที่ซื้อเมื่อวานนะคะวันนี้ก็สามารถขายได้ด้วยอานิสงส์ทั้งทองคำและตัวบาทเองค่ะ
โอ้ วันนี้ทองคำแท่งไทยเปิดมาก็บวกขึ้นมา300บาทเลยนะครับ
ค่อนข้างเยอะค่ะสำหรับคืนเดียวค่ะ
ถือว่าเยอะเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นมาอยู่ 21,450 กับ550นะครับล่าสุดตอนนี้ราคาทองอยู่เท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ พอดีไม่ได้อยู่หน้าจอขอโทษ
อ๋อไม่ได้อยู่ใกล้นะฮะครับ1414นะฮะแหมเลขสวยนะฮะ1414โดยประมาณนะครับ ก็เรียกว่าทองนี่ก็เผลอแป๊บเดียวขยับขึ้นมา เกือบจะเท่ากับที่เดิมนะฮะตอนก่อนที่จะร่วงลงไปนะครับ แล้วก็คุณพวรรณดูนะฮะว่านักลงทุนช่วงนี้ถ้าจะซื้อหรือจะขายเนี่ย
ค่ะ
น่าจะวางแนวทางกลยุทธ์อย่างไรดีครับ
ยังมองเป็น sideway อยู่นะคะที่แนวต้าน 1,420 เป็นจุดขายแล้วก็แนวรับ 1,400 เป็นแนวซื้อจุดแรกจุดที่2คือ 1,390 อะค่ะ แต่ถ้าสังเกตได้ว่าการย่อในระยะใกล้ๆนี้เป็นการย่อแล้วมีแรงรับเข้ามาฉะนั้นที่จุดรับแต่ละจุดก็น่าจะเป็นจุดที่ทยอยสะสมได้จนกว่าข่าวซีเรียจะมองเห็นชัดเจนว่าจะไม่มีปัญหานะคะ
นะฮะแหมซีเรียนี่ก็เรียกว่ายังรบกวนจิตใจนักลงทุนแล้วก็ราคาน้ำมันก็หวนกลับขึ้นมาใหม่นะครับ
ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับน้ำมันเนี่ยมาที่อยู่ที่ระดับ 0.9 เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันปรับตัวขึ้นแน่นอนค่ะทองคำก็ปรับตัวขึ้นเหมือนกันค่ะ
ก็เรียกว่าตอนนี้น้ำมันกับทองนี่วิ่งคู่กันเป็นคู่หู เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
นะฮะคุณพวรรณมีอะไรจะส่งท้ายในช่วงนี้บ้างไหมครับ
ก็การลงทุนช่วงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ข่าวแต่ละวันเนี่ยมีผลกับทองคำไม่ว่าจะส่งผล ให้ราคาขึ้นหรือลงเพราะฉะนั้นการลงทุนด้วยปริมาณที่พอรับความเสี่ยงได้แล้วก็ ลงทุนในระยะสั้นไปก่อนจนกว่าทิศทางทองคำจะชัดเจนเป็นเทรนด์ขาขึ้นจริงๆถึงค่อย follow buy อะค่ะ
นะครับเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์มากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานั่นก็เป็นเรื่องราวของทองคำนะคุณพิสุทธิ์
ครับ